เอ้ย
เอามาพี่น้องกิน
นกกุน
กินข้าว บ่ายน้ำกันพี่น้องเอ้ย เมนูอาหารหนังเวียงจันทร์ ใส่กับข้าวเหนียว
เซล
เจียวมะกอก คืออยากมาโดนเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปจีเอาหนังมากิน
แรงอยู่บ่
คุณนอนบ้านเฮา
ไปกินครับ เออก็ยังไงวะตายแล้วกู
เมื่อก่อนจะบอกกินเนาะขอกินก่อน กินในพี่น้องครับเพิ่ง หนังเข้มเนี่ย หนังเวียงจันทร์พี่น้องเอ้ย
กินตอนหนึ่งจ้ะ
หนังหนังคุ้ยนะขนาด เบิ่งเหรอ
ทางทางออกกัน
อืม
มีโลน บ่ได้แพง
บ่แม่นบ่หนังยางพารา
บ่แม่ หนังคุ้ยแท้
โอ้ ยางยางบ่เป็นอะไรบ่
อืม
อืม
คันแหงก็กินบ่แซ่บแล้วมัน
จะน่าจะกินกับมือกลอง อย่าบอกกินน้ำลายน้ำ อืม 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 ต่อท่าขนาด แซ่บ
โอ้จำแจ่วมะกอก
มาเวียงจันทร์พี่น้องไว้มากินหนังเวียงจันทร์
จำแกน คุณหมอบอก
ครับ แซ่บกว่าอาหารจะซื้อมาบาง บางเที่ยง มันยังซื้อ เมี่ยนมะเขือแบบว่าซื้อปิ้งปลา มันเลยเสียวหนังอีก เจียวมะกอกบ้านเฮา มาลองกินลองกัน
มีผักเนาะ
อืม อืม
ห่วย
พี่จังนะพี่น้อง
พอแล้ว
บรรยากาศพี่น้องครับแต่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เวียงจันทร์ อยู่ชั้นหก ตึกนี่มีเก้าชั้น อยู่โรงหมอร้อยสาม เมื่อก่อนก็อยากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว
สิให้เมื่อก่อนกินข้าวเข้าไปเนี่ย